สวัสดีครับ ผมนายวิรัตสายเสนเป็นที่ปรึกษาการขายระยอง Honda Automobile สาขาแกลงนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนทิปในการดูแลรักษาแบตเตอรี่นะครับ ว่าเรารับประกันคุณภาพอย่างไรบ้างนะครับ แบตเตอรี่นะครับรถ Honda ทุกรุ่นจะเป็นรุ่น Non Maintenance นะครับจะให้ทุกรุ่นเลยเกี่ยวกับรถ Honda นะครับของแบตเตอรี่ของเราเนี่ยแบตเตอรี่เราจะรับประกันให้ หนึ่ง ปี ห้าหมื่น กิโลนะครับอย่างใดอย่างหนึ่งที่มาถึงก่อน นะครับ อยากมีทริคแนะนำก็คืออยากให้ลูกค้าเนี่ยดูแลรักษาแบตเตอรี่โดยการสตาร์ทเครื่องยนต์เนี่ยถ้าไม่มีการสมมุติว่าไม่มีการขับสักอาทิตย์หนึ่งนะครับให้ลูกค้าสตาร์ทเครื่องยนต์ไว้บ้าง เพราะว่ามันจะได้เก็บประจุไฟฟ้าชาร์จมายังแบตเตอรี่ให้คงสภาพได้นานเหมือนเดิมนะฮะ ทริคต่อไปนะครับผมจะมาแนะนำเรื่องของการดูแลรักษายางรถยนต์นะครับตามสเปคของตัว Honda City รุ่น Hatchback นะครับรุ่น อาร์ เอส เราสามารถที่จะเช็คลมยางโดยมาตรฐานของรุ่นรถนะฮะจะอยู่ที่ล้อหน้าอยู่ที่ สามสิบหก ล้อหลังอยู่ที่ สามสิบสาม ของรถรุ่น Honda City เดี๋ยว ผมจะมาแนะนำเรื่องของซีรีส์ยางนะครับก็คือ ล้อยางเนี่ยจะให้เป็นยางขอบ สิบหก นะครับแต่ว่าเราจะมาดูเรื่องของสเปคยางนะครับก็คือ หนึ่งแปดห้า ก็คือหน้ากว้างของของตัวยางนะครับทับ ห้าห้า สิบห้า อาร์ เนี่ย ก็คือหน้าแคบนะครับแต่ซีรีส์ของอขอบล้อ สิบหก เนี่ยก็จะเป็น อาร์ สิบหก ก็คือสเปค สิบหก ล้อ สิบหก ของรุ่น Honda City Hatchback สุดท้ายนี้ผมก็จบการรายงานเรื่องของการสเปคเรื่องของแบตและก็ซีรีส์ยางนะครับเป็นทริคเล็กๆน้อยๆให้กับคุณลูกค้าถ้าลูกค้าสนใจรถ Honda ทุกรุ่นนะครับติดต่อผมมาโดยตรงเลยนะครับโอ๊ตวิรัตสายเสนเบอร์โทรและไลน์เบอร์เดียวกันติดต่อมาได้เลยนะครับขอขอบคุณครับ